รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมา
ห่อเลยค่ะเจ๊ห่อไปจุกๆอุ้ยอันนี้ไม่ได้เรียกว่าห่อเรียกว่าม้วนนะหนูนะโอ้ตายใหญ่ใหญ่โตมโหฬารคุณพี่กี่บาท
ยี่สิบห้าบาท
หายี่สิบห้าบาทสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดสดพระรามสี่นี่คือข้าวเหนียวไม่ใช่ร้อยสองร้อยนะจ๊ะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยยี่สิบห้าบาทเธอ เธอดู นี่ เดี๋ยวฉันชั่งให้เธอดูเลยขายเรื่องจริงเลยเธอดูน้ำหนักห้ากิโลค่ะโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยคุณเล่นอะดูเกือบครึ่งโล
นี่ล่ะค่ะข้าวเหนียวไก่เจ๊พัดที่แท้ทรูห่อใหญ่ให้จุกในราคา ยี่สิบห้า บาทแบบนี้เลย ซึ่งคนที่มือหนักใจใหญ่ใส่ไก่กับข้าวเหนียวแบบฟาดไม่ยั้งก็คือเจ๊พัดเจ้าของร้านเจ๊พัดข้าวเหนียวไก่ทอด และสาขาที่เรามาชิมวันนี้อยู่ที่ถนนประชาอุทิศ เก้าสิบ ตรงสามแยกวัดคลองสวนฝั่งพระรามสองค่ะเมื่อก่อนเจ๊พัดขายห่อละ ยี่สิบ บาท เพิ่งจะมาขึ้นราคาเป็น ยี่สิบห้า บาทเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมานี่เอง
ข้าวเหนียวนี่พูดตรงๆกันนะแบ่งกินสองมื้อได้เลยอ่ะขอชิมตรงนี้เลยนะว่ารสชาติเป็นไง ข้าวเหนียวร้อนมาก เจ๊ได้เยอะมันต้องอร่อยด้วยนะเดี๋ยวโอ้โหไก่นี่คือ original
ใช่
เจ๊ข้าวเหนียวเจ๊ มันเหนียวนุ่มมากไก่อะ นุ่มเลยยิ่งกินร้อนยิ่งอร่อย
เจ๊พัดทอดไก่ออกร้อนๆตลอดเลยจ้า บางทีไม่ทันลูกค้าก็ต้องยืนรอกันหน่อย ช่วงเช้าๆเป็นช่วงพีคเลย ขายดีมาก ลูกค้าหิ้วกลับคนละห่อสองห่อสามห่อสี่ห่อ ซึ่งที่ร้านเขาไม่ได้มีราคาเดียว ขายตามเงินลูกค้าสะดวก
ห่อละยี่สิบห้าบาทเนี่ยคือยืนพื้น
เริ่มต้นยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ ถึงห้าสิบบาท
ขนาดมันต่างกันยังไง
ก็ขนาดมันก็จะแบบนี้เลย
อันนี้กี่บาท
อันเนี้ยสองห่อนี้ห้าสิบอันนี้ก็สี่สิบ ห้าสิบเป็น
มาดูห่อละห้าสิบเยอะโอ้โห
เรา
ขอโทษนะกินทั้งหมู่บ้านเลยเปล่าเนี่ย
ก็บางคนเขาไม่มีตังค์เขาก็ซื้อห่อเดียวห้าสิบบาทกินสามมื้อเวลาทำงานก็จะได้ประหยัดหน่อย
แต่ประหยัดจริงๆนะ
ใช่
คุณผู้ชมต้องพูดเลยว่ายุคเศรษฐกิจแบบนี้อาหารการกินเราก็ต้องกินทุกมื้อแล้วเนี่ยห้าสิบบาทอ่ะกินได้สามมื้อจริงๆเธอเธอดูข้าวเหนียวเขาดิเธอดูไก่เขาดิคนทำงานแบบใช้แรงงานอ่ะเขาซื้อห่อหนึ่งเนี่ยแล้วถ้าเขาตำน้ำพริกปลาร้ามาจากบ้านเนี่ยเขากินได้ทั้งวันเลยนะ
ใช่
ถูกต้องไหมเจ๊
ประหยัดอิ่มคุ้มจุกอร่อยครับ
อันนี้จะเป็นสี่สิบห่อ
สี่สิบ เปิดหน่อยอ่าสี่สิบก็จะมีเครื่องใน
แล้วแต่เลือก
แล้วก็ข้าวเหนียวแล้วแต่คนชอบสมมุติว่าหนูชอบห้าสิบขอเป็นผสมอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ ได้ทุกรสเลยตั้งแต่สามสิบบาทขึ้นไปก็ได้ทุกรสชาติเลยแล้วแต่
แล้วแต่เราเลือก
ใช่ใช่
อันนี้คือสี่สิบขายจริงใช่ไหม
ใช่จริง
เธอดูดิ
ถ้าเราเราขายหน้าร้านก็ประมาณนี้เลย
โอ้คุ้มมากเลยแล้วมีคนรับไปขายบ้างไหมอะ
มีจะมีคนมารับไปขายแล้วก็ลดไปจากยี่สิบห้าบาทก็เหลือยี่สิบบาทแต่ว่าต้องสิบห่อขึ้นไป
เขาก็จะได้ไปกำไรบวกห้าบาทเขาก็จะได้ไปขายเป็นยี่สิบห้าสามสิบ
ใช่ บางคนก็ยี่สิบห้าสามสิบแล้วแต่เขาก็จะ
อ๋อสามสิบหนูก็ยังซื้ออยู่ดีอ่ะ
จริง เพราะเจ๊พัดทำถึงจึงเวอร์ห่อใหญ่ไม่พัก และให้ปริมาณขนาดนี้มาตั้งแต่ขายแรกๆ ทุกวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนค่ะกำไรน้อยหน่อยแต่ลูกค้าอิ่มนี่สิกำไรทางใจเลยล่ะ ลูกค้าบางคนขอซื้อแค่ข้าวเหนียว เจ๊พัดก็ขาย ตักให้ล้นห่อ เอาไปกินให้อิ่มโลด
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าข้าวเหนียวสิบบาทได้เยอะแค่ไหนเริ่มหลับฮะอีกเหรอ
ใช่ถ้าร้านละสิบบาทจะประมาณนี้ทุกร้านเลย
นี่สิบบาทเหรอ
ใช่ทุกสาขาเลย
ถามจริงข้าวเหนียวสิบบาท
อันนี้เขาก็กินได้ทั้งวันแล้วเขาก็เลยซื้อแค่น้ำขอแค่น้ำจิ้ม
คุณพระเธอเกือบห้าขีดนะเกือบครึ่งโลนะโกหก
ไม่โกหกค่ะแม่ค้าเขาซื้อไปขายต่อเลยที่ตลาดใหญ่เขาจะไม่นึ่งข้าวเขาจะซื้อของพี่สี่สิบบาทไปใส่ห่อห้าบาทขายต่อ
หรออันนี้ถ้าขายห่อละสิบบาทหนูทำได้สามถุง
เพราะให้เยอะไม่หวงทำให้ลูกค้าเจ๊พัดมีทั้งลูกค้าแบบทั่วไป แล้วก็แม่ค้ามารับไปขายต่อยอดสร้างกำไรได้อีกค่ะ ใครที่กำลังมองหาช่องทางทำเงิน ก็ลองเข้าไปคุยกับเจ๊พัดดู เจ๊แกเป็นสาวเหนือใจดีใจดีนะเจ้า พูดถึงความเหนือ อยากจะบอกว่าข้าวเหนียวที่เจ๊พัดเอามานึ่งขายเนี่ย เจ๊แกหอบลงมาจากดอยโน่น
เจ๊พัดเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไรเนี่ย
จังหวัดน่านจ้ะ
จังหวัดน่านข้าวเหนียวจากบนดอยเลยไม่ใช่ขั้นบันไดนะ
ใช่ ใช่ ภูเขาเลย
บนภูเขาเลยความลำของข้าวนึ่งบนดอย
ใช่ มันจะนุ่มกว่ามันจะนุ่มกว่าแล้วก็มันจะหอมกว่า เม็ดมันจะสวยแล้วก็มันจะออกสีเหลืองหน่อยเพราะว่ามันไม่เหมือนข้าวนามันจะอยู่ในน้ำตลอดปีนะอันนี้อาศัยฝนปีละครั้ง
จะเออ
ใช่
ที่ขายตลอดเวลาเนี่ยก็คือจากบ้านเราเลย
บ้านเราด้วยบางทีบ้านเราหมดเราก็ซื้อจากที่นี่แต่ลูกค้าก็จะบ่นหน่อยว่าไม่อร่อยใช
เออว่าข้าวเหนียวไม่เหมือนเลยอ่ะ signature ของเจ๊คือข้าวเหนียวบนดอย
่ บางทีเอาข้าวเหนียวในในตัวเมืองนี้มาขายนะมันจะออกเป็น ขาวๆลูกค้าก็บอกเออไม่เอาขาวๆเอาเหลืองๆเนี่ยบางทีเราก็ไม่มี
เออเพราะเหลืองมันอร่อยมันมันบอกว่าไม่มีแล้วในข้าวเหนียวบนดอย
ใช่
เจ๊พัดเล่าว่าที่น่านจะปลูกข้าวดอยบนภูเขาเป็นลูกๆ อาศัยน้ำฝนปีละครั้ง เก็บเกี่ยวที่เจ๊พัดก็จะให้แม่ซื้อเก็บไว้ค่ะ แล้วก็ให้สามีเนี่ยกลับบ้านไปเอาข้าวเหนียวเดือนละหนึ่งครั้ง ลูกค้าหลายคนติดอกติดใจข้าวเหนียวเจ๊พัดนี่แหละ ขนาดเจ๊บุ๊กกินครั้งแรกยัง love เลย นุ่มๆเม็ดเรียงสวย กินกับไก่เข้ากันเชียว
เจ๊ขายไก่วันละกี่กิโล
ถ้าสาขาสาขาห้าเนี่ยใช้ไก่สามสิบโลแล้วก็กึ่งห้าตับห้าเอ็นห้า
หรอเนื้อไก่ล้วนอย่างเงี้ย original อ่ะขายวันละกี่กิโลประมาณเจ๊
รวมหมดเลยที่เป็นไก่เนี่ยสามสิบโลไม่รวมเครื่องในไม่รวมเอ็นนะ
เฉพาะไก่อย่างเดียวสามสิบโลอ๋อเขามีหลายสาขา
อันนี้คือสาขาที่ห้า
หา มีกี่สาขา
อันนี้อันนี้สาขาที่ห้า
เท่าแก่เนี้ยสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ และนี่คือเท่าแก่ร้านข้าวเหนียวไก่ทอดห้าสาขาในระยะเวลาหกปี กับราคาขายเริ่มต้นห่อละยี่สิบห้าบาทกินกันได้ทั้งวันกินกันได้ทั้งครอบครัว
ใส่เลยค่ะเจ๊ โอ้รู้แล้วทำไมเขาชอบมันจะเปรี้ยวๆกินกับข้าวเหนียวแล้วมันไม่ต้องกินน้ำจิ้มเห็นว่าเรียนจนถึงป หก แล้วหลังจากนั้นก็คือจบเลยไม่ได้เรียนละ
แรกได้หกสิบบาท
ใช่นะ
หกสิบ
ไก่ที่เหลือคือแจกเลย
ใช่เพราะท้อได้แล้วไม่มันไม่สามารถเก็บได้
พอไหม
ท้อนะแต่ว่าตัดสินใจมาแล้วก็ต้องสู้
วันต่อมาจากหกสิบบาทขายได้
ก็ไปหมื่นแปดแล้วมันเป็นสามหมื่นสอง
เจ๊เอ๋ย ตลาดสดพระรามสี่